สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โฆษกรัฐบาลแถลงการณ์มติครม.อัปเดตโครงการต่างๆของรัฐบาลค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงมติครม.ตามปกตินะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นข้อสั่งการของและก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกนะครับท่านนายกรายงานถึงการลงพื้นที่คลอง โอ่งอ่างนะครับเป็นการติดตามการดำเนินงาน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะต้องการเร่งสร้างการรับรู้การแก้ปัญหาการระบายน้ำสู่คลองซึ่งชาวบ้านชุมชนสะท้อนมาว่า ถ้าระบายน้ำได้ดีลดปัญหายุงรวมทั้งการระบายน้ำทิ้งช่วยกันลดขยะไขมัน อุปสรรคสำคัญของการระบายน้ำนะครับนายกขอชื่นชมการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองสวยน้ำใสนะครับมีความก้าวหน้า เน้นหน่วยงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินของประเทศ ยืนยันไม่ใช่การหาเสียง เรื่องต่อไปนะครับนายกเร่งแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรนะครับลดผลกระทบต่อกลุ่มทุกกลุ่มทั้งเกษตรกรผู้ผลิตผู้บริโภค ผู้ประกอบการโดยกำชับให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันหาข้อยุติเพื่อคลี่คลายปัญหาโดยเร็ว แม้ว่าราคาสินค้าบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันนะครับได้มีการสั่งการให้กระทรวงต่างประเทศได้หารือกับประเทศจีนในการปรับรูปแบบการทำงานประสานความร่วมมือลดขั้นตอน การส่งผลไม้ไปจีนนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยและอาหารสัตว์นั้นนะครับมีส่วนสำคัญ2อย่างก็คือราคาและปริมาณ สินค้าต้องไม่ขาดตลาดและราคาไม่สูงขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตปรับราคา ในสินค้าควบคุมทั้ง18หมวดนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ท่านนายกย้ำเทศกาลสงกรานต์นะครับเน้นการสวมหน้ากากการตรวจ ATK และการฉีดวัคซีนช่วยลดความรุนแรง พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝากความดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ย้ำถึงความปลอดภัยของการเดินทางและสุขภาพ ระมัดระวังการรวมกลุ่ม เฝ้าระวังเตรียมมาตรการรับมือ ประชาชนจะต้องดูแลตนเองให้ดีที่สุด โดยคาดว่าหลังสงกรานต์นะครับจะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อาจจะสูงขึ้น วันนี้ได้มอบหมายให้กับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะครับร่วมกันส่งเสริม เทศกาลสืบสานความเป็นไทยนะครับแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับสถานการณ์ชายแดนใต้ท่านนายกสั่งการให้บูรณาการ ทำงานในพื้นที่ชายแดนใต้ ทั้งงบประมาณและการปฏิบัติงานให้ทุกหน่วยทำงานร่วมกัน เรื่องสุดท้ายข่าวลือเรื่อง fake news นะครับ ท่านนายก ขอให้สร้างความตระหนัก สร้างความ ซึ่ง fake news เนี่ยได้สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงได้มีการชี้แจงและก็ตอบโต้ ในข้อเท็จจริงให้ทันสถานการณ์นะครับ ไปดูในส่วนของมติครม.ที่สำคัญนะครับเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการผลิตแพทย์ เพิ่มแห่งประเทศไทยนะครับระยะที่2ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2570 นะครับภายใต้กรอบงบประมาณทั้งสิ้น 50,608.40 ล้านบาทนะครับ เพื่อเพิ่มผลิตแพทย์จำนวน 13,318 คน เน้นการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้ชุมชนเป็นฐานการผลิตโดยตั้งเป้าหมายอัตราแพทย์ต่อประชากรในภาพรวม 1 ต่อ 1,200 คน ภายในปี 2576 ทั้งนี้ในส่วนของงบประมาณ 50,608.40 ล้านบาทนั้นนะครับแบ่งเป็นงบดำเนินการในการผลิตบัณฑิต 300,000 บาทต่อคนต่อปีหรือ 1.8 ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน 23,972.40 ล้านบาท และงบลงทุนเพื่อสนับสนุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานการจัดการเรียนการสอน ทางด้านการแพทย์ในอัตรา 2 ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน 26,636 ล้านบาท เน้นการรับนักศึกษาจำนวน 3 กลุ่มนะครับได้แก่ 1 กลุ่มลดความเหลื่อมล้ำ โดยรับนักศึกษาที่สำเร็จมัธยมชั้นม.6 ในพื้นที่ชายขอบพื้นที่ขาดแคลน หรือนักเรียนที่มีภูมิลำเนาไม่อยู่ในเขตอำเภอเมือง 2 กลุ่มสำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาตรี ข้าราชการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่สำเร็จการศึกษาระดับ ปริญญาตรีสายวิทยาศาสตร์สุขภาพและ 3 กลุ่มแพทย์เพื่อชุมชน เป็นนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นม.6 ตามหลักเกณฑ์การรับเดิมของโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มระยะที่ 1 ตามมติครม.เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2562 นะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง ในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ และการกระจายแพทย์ตลอดจนขยายศักยภาพ การให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ส่งเสริมไทยเป็น Medical Hub นะครับเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็หารายได้ให้กับประเทศนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างกฎกระทรวง กำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ช่วยลดภาระค่าครองชีพและก็ต้นทุนการผลิตนะครับ โดยการลดอัตราเงินสมทบที่นายจ้างและลูกจ้าง ผู้ประกันตนจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม3เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2565 นะครับ กรณีนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเหลือฝ่ายละ1% จากเดิม5% กรณีผู้ประกันตนตามมาตรา 39 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนจากเดิม9% นะครับ เหลือ1.9% หรือจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 91 บาทนะครับ การลดอัตราเงินสมทบของทั้งสองมาตรานะครับใน3งวดนี้จะส่งผลให้กองทุนประกันสังคมจัดเก็บ เงินสมทบลดลงเหลือ ประมาณ 34,023 ล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นผู้ประกันตน จ่ายเงินสมทบลดลงเหลือเป็นเงิน 18,085 ล้านบาทและนายจ้างจ่ายเงินสมทบลดลงเป็นจำนวน 15,938 ล้านบาท ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ประกันตนนะครับทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ 1,000 ถึง 1,800 บาทต่อคนนะครับขณะเดียวกันนายจ้างก็มีสภาพคล่องมากขึ้นด้วยนะครับ
ต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมให้ใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้เป็นจำนวน25%ของรายจ่ายที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพจากผู้ผลิตนะคะที่ทางการได้กำหนดและได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์จากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ซึ่งมาตรการนี้ก็ได้ประกาศใช้มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะสิ้นสุดลงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ดังนั้นเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการใช้พลาสติกชีวภาพได้ต่อไปนะคะครม.ก็เห็นชอบที่จะขยายระยะเวลามาตรการทางภาษีตรงนี้ต่อไปให้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะ ซึ่งการยกเว้น การเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้เนี่ยจะทำให้ภาครัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ในช่วงปี 2565 ถึง 2567 ประมาณปีละ 673 ล้านบาท แต่ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมการใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ แล้วก็จะได้เป็นการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ต้องการจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า Bio Hub of ASEAN ค่ะ เรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติการไฟฟ้านครหลวงพ.ศ. 2501 นะคะซึ่งพรบฉบับนี้เนี่ยได้ออกมาเป็นเวลานานแล้วและสาระไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อเป็นการเพิ่มบทบาทให้กับการไฟฟ้านครหลวงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านพลังงานณปัจจุบันนี้คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการไฟฟ้านครหลวงค่ะ สาระนะคะหลักๆก็คือ 1 เป็นการเพิ่มวัตถุประสงค์ของการไฟฟ้านครหลวงค่ะคือให้มีอำนาจผลิตพลังงานไฟฟ้าได้จากเดิมที่ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ โดยให้เป็นการผลิตไฟฟ้าณจุดใช้งานของผู้ใช้ไฟฟ้าหรือระบบไฟฟ้าณบริเวณพื้นที่เฉพาะเจาะจงเช่นพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานทดแทนค่ะ ให้มีอำนาจจัดส่งและประกอบกิจการระบบจำหน่ายไฟฟ้าได้ จากเดิมเนี่ยใช้คำว่าระบบการส่งพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานปี 2550 ส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็อย่างเช่นนะคะกำหนดให้การไฟฟ้านครหลวงมีอำนาจ ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศค่ะ มีการแก้ไขเพิ่มเติมวงเงินการกู้ยืมเงินนะคะที่การไฟฟ้านครหลวง จะเดิมกำหนดไว้ว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนการดำเนินการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนจากเดิมที่กำหนดไว้ที่คราวละ40ล้านบาทในครั้งนี้ก็มีการแก้ไขปรับเป็นจำนวนเงินเกินคราวละ100ล้านบาทค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวอันนี้แห่งนี้จะเป็นแห่งที่5นะคะที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยนะคะแล้วก็บริคำไซของประเทศลาวค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างมิตรภาพไทยลาวนี้นะคะจะดำเนินโดยกรมทางหลวงซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการจ้างบริษัทวิศวะที่ปรึกษาควบคุมงานและบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างได้ลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ การดำเนินการโครงการดังกล่าวจำเป็นที่จะต้องเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะเพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรยานพาหนะเครื่องจักร ซึ่งจุดผ่านแดนชั่วคราวนี้นะคะจะตั้งอยู่ระหว่างบ้านดอนยมตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยกับบ้านห้วยกล้วยอุดมเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะคะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีนะคะยังได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบโครงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการจัดทำเงื่อนไขข้อกำหนดการควบคุมดูแลเพื่อไม่ให้มีผลกระทบในด้านต่างๆทั้งในเรื่องความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะทั้งนี้นะคะเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้มีการปิดด่านชั่วคราวนี้ทันทีค่ะสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นี้จะเป็นการช่วยพัฒนาเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมระหว่างไทยกับลาวนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนส่งสินค้ารองรับปริมาณการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวอีกหน่อยถ้าเราไปเที่ยวถ้ำเมืองกาญเราก็สามารถข้ามไปเที่ยวลาวได้อีกด้วยนะคะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพจังหวัดระยองซึ่งมีระยะแผนงานทั้งสิ้น 4 ปีนะคะจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ถึง 2568 กรอบวงเงินงบประมาณนะคะ 3,561 ล้านบาทที่ตั้งของหัวงานโครงการจะอยู่ที่เขต หมู่ที่ 4 บ้านศรีรามันตำบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะโครงการนี้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะจากภัยแล้งในการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็จะยังเป็นการเก็บแหล่งน้ำต้นทุนที่จะมีที่เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนถ้าเกิดช่วงไหนมีฝนตกหนักนะคะโครงการนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การจัดการน้ำของ EEC อีกด้วยโครงการนี้นะคะจะสามารถกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนได้ประมาณ 40 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมในช่วงในเขตของอำเภอชะเมาจังหวัดระยองนะคะแล้วก็จะเป็นการช่วยบรรเทาภาระน้ำหลากในช่วงฤดูน้ำของอำเภอแกลงจังหวัดระยองอีกทั้งก็ยังจะเป็นแหล่งขยายเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็สัตว์น้ำชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องแต่งตั้งค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติอนุมัติแต่งตั้งดังนี้ค่ะมีการแต่งตั้ง ประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิของกระทรวงสาธารณสุข2รายนะคะก็คือนางสาวทัศนี กิจอำนวยพงษ์และเรืออากาศเอกหญิงบุษบาลเชื้ออิน มีการแต่งตั้งนายวิรัตทัศริงคารสกุลนะคะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการลงทุนในสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนค่ะนางสุพรรณวสาโชติชาญถังนะคะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสนธิสัญญากฎหมาย นายกิติศักดิ์อักษรวงศ์ค่ะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นายสันติเจริญพรพัฒนาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์การคลังสินค้าอีก7รายค่ะเดี๋ยวจะส่งรายชื่อให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่า มีอะไรจะสอบถามคงไม่มีนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็คงมากันน้อย ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับสวัสดีครับ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวโฆษกรัฐบาลแถลงการณ์มติครม.ที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ